เทพบุตรสุเทพอยู่กับวิทยาธรมายาวิน ซึ่งกำลังทำพิธีสะกดนางมัทนามายาวิน นั่งประนมมือสักครู่ มัทนาเดินออกมา ตาไม่แลดูใครด้วยอาการที่ถูกสะกด สุเทพเห็นนางมัทนาก็ลุกลงมาจากบัลลังก์เพื่อมาต้อนรับ แต่ครั้งเห็นนางมัทนาไม่ยิ้มแย้มก็ชะงัก
นางมาแล้วไซร้ แต่ฉันใดจึงไม่พูดจา
นางยังงวยด้วยฤทธิ์มนตรา แต่ว่าตัวข้าจะแก้บัดนี้ ดูก่อนนะ นางมัทนา หากองค์สุเทนทรงเอ่ยถามประการใด ขอให้นางจงตอบไปแม้เข้าใจมิเข้าใจก็ตาม
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ หากองค์สุเทพนั้นเอ่ยถามดิฉันก็จะตอบในทันที
หากพี่จะกอดและจุมพิต เจ้าจะว่าอย่างไร
ข้าบาทจะขาดฤก็มิได้ ผิพระองค์จะทรงปรอง
ว่าแต่จะเต็มฤดีหรือหากดนุกอดและจูบน้อง
เต็มใจมิเต็มดนุก็ต้องปฏิบัติระเบียบดี
เหตุใดนางจึงเป็นเช่นนี้เล่า
ที่นางเป็นเช่นนี้ อาจเป็นเพราะนางยังงวยด้วยฤทธิ์ของมนตรา อันกระหม่อมได้สะกดให้นางทูลตอบตามที่พระองค์ต้องการ
อ๊ะ ไม่นะ เราไม่ขอที่จะได้นางโดยวิธีนี้ เราต้องการนางโดยที่นางยินยอม ด้วยใจที่แท้จริง ฉะนั้นแล้วขอให้ท่านได้โปรดคลายเวทมนตร์ ช้าก่อน นางจะไปไหน
ได้โปรดให้หม่อมฉันไปเถิด
ตัวเรารักเจ้าถึงเพียงนี้ แต่เจ้ายังปฏิเสธข้า หากเจ้าไม่รับไมตรีจิตที่ข้ามีต่อเจ้า ข้าก็จะให้เจ้าไปเกิดยังโลกมนุษย์ ข้าจะให้เจ้าเลือกว่าเจ้าจะไปเกิดเป็นอะไร
อันโปรดให้เลือกตามฤดีข้า ณ บัดนี้ ขอเป็นซึ่งมาลีรุจิไลวิไลวรรณ สุดท้ายแต่จอมทรวงจะประสิทธิ์ประสาพัน ขอเพียงให้มีครรภ์ทะละลืนละรวยหอม
ก็บุปผาอย่างใดมี ที่งามทั้งสี่ อีกทั้งมีกลิ่นส่งไกล แต่ต้องให้มีหนามไว้ ป้องกันมิให้เหล่าเดรัจฉานผลาญยับ
ท้าโปรดเป็นยอดมาลา เห็นมีแต่ในฟากฟ้า ในแดนคนหาไม้นี้มิได้แห่งไหน
ไม้นี้มีนามฉันใด
ไม้เรียกผกาบุตร ชะกอสีอรุณแสง
ไหน ๆ จะเป็นดอกไม้ หม่อมฉันพอใจ เป็นดอกที่ออกนามมา
ด้วยฤทธิ์และอำนาจอันข้าผู้ยิ่งใหญ่ ข้าขอสาปให้นางมัทนาลงไปจุติ ณ แดนมนุษย์ เป็นไม้ที่มีชื่อว่า ดอกผกากุชกะ ณ ป่าหิมวันต์
ท้าวชัยเสน ณ กรุงหัสดินนาปุระ ท้าวชัยเสนพานางมัทา มัทนาออกมา นั่งบนทัพพระสุภามาเข้าเฝ้าด้วย
ตั้งแต่เราได้อภิเษกกันมา พี่ก็มีความสุขเหมือนกับพี่ได้ขึ้นสู่สวรรค์
จะหาสุขใดเปรียบไม่มีเพคะ
ถวายบังคมเพคะ ได้ยินว่าพระองค์กลับมาจากประพาสป่าแล้ว แต่เหตุใดจึงมิเสด็จตำหนักของหม่อมฉัน หรือว่ามีคนรั้งไว้ไม่ให้เสด็จได้ ปล่อยให้หม่อมฉันนั่งรอเก้ออยู่ที่ตำหนักรอพระองค์ไปสิเพคะ
อันว่าหม่อมฉันหรือจะรั้งพระองค์ไว้ได้ หากพระองค์อยากจะเสด็จหม่อมฉันก็มิได้ขัดพระทัย
ข้ารู้ที่พระองค์ทรงโปรดเจ้าก็เพราะว่าเจ้าไม่เคยขัดใจละสิ หญิงใดที่ขัดใจผัว ผัวก็คงไม่ได้รัก นางต้องช่างประจบประแจงสิ แต่ตัวข้านี้เป็นถึงธิดากษัตริย์ จึงประจบประแจงไม่เป็น ไหนเลยจะสู้ธิดาพระโยคีได้ อ่ะ อย่านะจันที อย่าว่านางเกินไป เราไปดีกว่า อยู่อีกทำไม ขึ้นอยู่ฟังเสียงไปก็เถียงกันไปยืดยาว ยิ่งใหญ่หาแกนสารมิได้ โสเพณีดีแต่ประจบสำออยผัว แน่มึงน่ะเงาหัว บ่มิมีละรู้ไหม กูจะใช้คนจรยังชนกนาค และทูลคดีกาศ หรือวะไทยจะดูได้
ฉะนั้นเรารีบกลับตำหนักกันดีกว่าเพคะ หม่อมฉันมีแผนการดีๆจะทูลถวายเพคะ
ข้าแต่องค์สุเทพผู้ยิ่งใหญ่ ณ ตอนนี้ความรักของข้าได้สร้างความเสียใจให้กับข้าอย่างยิ่ง ข้าจึงอยากจะวิงวอนให้เจ้าช่วยข้าด้วยเถิด
ข้าได้ยินคำอ้อนวอนของเจ้าแล้ว มีใจสงสารยิ่งนัก ข้าจะนำเจ้ากลับไปสู่ณสวงสวรรค์ด้วยกัน เจ้าเห็นดีหรือไม่
หม่อมฉันมีความรักที่มั่นคงนัก มิอาจทิ้งคนที่หม่อมฉันรักไปได้ หม่อมฉันขอพระทัยพระองค์อย่างยิ่งสำหรับไมตรีจิตที่กรุณาประทานให้ แต่หม่อมฉันคงรับไว้มิได้
มัทนา เจ้านี้แปลกนัก เราชวนไปอยู่สวรรค์ชั้นฟ้าด้วยกัน เจ้าก็มิไป หรือเจ้าพอใจที่จะทนทุกข์อยู่ที่นี่ต่อไปเล่า ผัวก็ทิ้ง ยังห่วงอยู่ได้ ผัวเจ้ายังโอหังมิรับมิตรไมตรีจากข้าด้วยซ้ำ อยู่เยี่ยงนี้ข้าจะให้เจ้าสมปรารถนา เจ้าจงเป็นดอกกุหลาบรอความรักของเจ้าอย่างนี้นิรันดร์เทิน
ทูลกระหม่อมแก้วของหม่อมฉัน มิน่าเป็นเช่นนี้เลย องค์สุเทพและพระสวามีก็ช่างใจร้ายเสียนี่กระไร โธ่ช่างน่าสงสารเสียจริง แม่คุณ
เกิดเหตุอันใดขึ้น แล้วมัทนาเล่านางไปไหนเสีย แล้วยายเจ้ามานั่งเศร้าโศกอยู่นี่ หรือว่าเกิดเหตุอะไรกับชายาอันเป็นที่รักของข้า
พระนางมัทนาได้แต่เฝ้าอ้อนวอนให้พระองค์สุเทษเทพบุตรช่วยให้นางพ้นจากความทุกข์ องค์สุเทพจึงชวนพระนางไปอยู่บนสวรรค์ด้วยกัน แต่พระนางมีความมั่นคงในความรักที่มีต่อพระองค์ยิ่งนักจึงมิยอมไป ทำให้องค์สุเทพเทพบุตรมิพอใจอย่างยิ่ง จึงสาปให้พระนางมัทนากลายเป็นดอกไม้ตลอดไป
โอ้ไม่น่าเลย ข้ามาไม่ทันหรือนี่ เพราะความโง่เขลาของข้าแท้ ข้าจะหาหญิงที่มีหัวใจที่มั่นคงได้เยี่ยงนางไม่มีอีกแล้ว ข้าจะนำต้นกุหลาบมัทนาไปปลูกไว้ในวัง เพื่อให้ข้าได้อยู่กับนางตลอดไป
ของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ